สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอั้มนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้อั้มอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 นะคะสำหรับวันนี้นะคะอั้มจะพามาพบกับ Isuzu Dmax 4 ประตูนะคะคันนี้เป็นกระบะ 4 ประตูยกสูงนะคะเป็น Highlander นะปี 2016 รุ่น 1.9Z นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่เพียงแค่ 599,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าประหยัดกว่าป้ายแดงไปถึง 300,000 กว่าบาทกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูในส่วนของโฉมหน้ากันนะคะคันนี้นะลูกค้าจะได้เป็นสีขาวมุกด้วยนะคะ เป็นรถปี 2016 ในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ ก็เป็นแถบโครเมียมขนาดใหญ่ 2 ชั้น มาพร้อมด้วยโลโก้ของ Isuzu นะคะในส่วนของไฟคู่หน้านะคะ ลูกค้าจะได้เป็นไฟตัดเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็ตัวของไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับในส่วนของไฟสปอตไลท์คู่หน้านะคะ มีมาให้นะคะ แล้วก็ล้อมกรอบด้วยโครเมียมแบบนี้นะคะ ทำให้ดูตัดกับตัวรถ นะคะดูมีมิติมากขึ้น สำหรับในส่วนของล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กอลลอยนะคะ ขนาด 18 นิ้ว มาพร้อมกับยาง Bridgestone ด้วยนะคะสำหรับในส่วนของบันไดข้างนะคะจะเป็นสีเงินนะคะเมทัลลิกแบบนี้นะคะแล้วก็มีแผ่นกันลื่นนะคะสีดำอันนี้ติดตั้งจากโรงงานนะคะของเดิมโรงงานเลยนะคะตัวนี้เป็น Isuzu Highlander นะคะกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะมีไฟเลี้ยวนะคะในตัวเรียบร้อย สำหรับมือจับนะคะเป็นโครเมียมนะคะก็คันนี้นะลูกค้ายังจะได้ในส่วนของตัวเพจกันรอยนะ มาให้ด้วย ไปชมกันต่อในส่วนของด้านหลังนะคะ คันนี้นะคะรถเดิมๆสภาพเดิมๆนะไม่มีอุบัติเหตุหนักนะคะไม่มีชนนะคะสภาพเดิมแบบนี้เลยนะคะรุ่น 1.9Z เครื่องยนต์เป็น DDI นะคะโลโก้ต่างๆนะคะคืออยู่ครบเลย ไม่ได้มีการถูกแกะนะคะไม่มีการถูกถอดออกนะสำหรับในส่วนของฝาท้ายกระโปรงนะคะยังตกแต่งมาด้วย ตัวเพจกันรอยนะคะตรงมือจับนะคะแล้วก็แถบสีโครเมียมนะคะทำให้ดูกระบะเนี่ยดูโดดเด่นดูมีมิติมากขึ้นนะสำหรับในส่วนของไฟเบรกนะคะตัวนี้เป็น LED เรียบร้อยแล้วนะในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะแล้วก็ไฟถอยยังเป็นหลอดไส้อยู่ เดี๋ยวเราพาไปชมนะอ๋อคันนี้นะคะให้ดูด้านบนกันนิดนึงนะคะลูกค้าได้ไฟเบรกดวงที่3นะคะอยู่ด้านบนด้วยนะคะแล้วก็ตัวแม็กไลเนอร์นะคะก็ร่องรอยริ้วรอยของการใช้งานเนี่ยไม่ได้มีริ้วรอยอะไรมากมายนะคะก็ใช้งานตามปกตินะคะไม่ได้ อยู่ในสภาพดีค่ะไม่ได้ทำอะไรมากมายนะคะสำหรับในส่วนของ ห้องโดยสาร นะคะเป็นโทนสีดำนะคันนี้นะลูกค้าจะได้เบาะสีดำเบาะหนังสีดำด้วยนะคะ ตรงกลางนะคะสามารถเปิดออกมานะคะที่พักแขน นะเปิดออกมาได้นะคะเป็นหนังหุ้มหนังสีดำเนาะภายในนะคะก็สะอาดสะอ้านนะคะ ห้องโดยสารนะคะนั่งกว้างขวางนะคะเดี๋ยวเราพาไปสตาร์ทรถชมกันนะคะ สำหรับในส่วนของแผงประตูด้านหน้านะคะจะมี กระจกไฟฟ้า4บานนะคะในส่วนของคนขับจะเป็นปุ่มกดออโต้นะคะล็อกกระจกนะมีให้ครบนะคะ สำหรับในส่วนของกระจกมองข้างนะคะปรับไฟฟ้านะคะ มีปุ่ม Auto Start Stop System ให้นะคะมีระบบการลื่นไถลนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ มาตรวัดนะคะเป็นแบบ2วงกลมนะคะแล้วก็มีจอแสดงผล MID อยู่ตรงกลางนะคะคันนี้นะไมล์อยู่เพียงแค่ 105,049 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะต้องถือว่าใช้งานมาไม่เยอะนะคะ สำหรับในส่วนของเครื่องเสียงนะคะก็เป็นเครื่องเสียงมาตรฐานนะคะติดตั้งจากโรงงานนะคะตัวนี้ CD นะ AM FM นะมีให้ครบนะแล้วก็ช่องเชื่อมต่อ USB นะคะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์นะคะ มีให้ ในส่วนของแอร์นะคะเป็นแบบแมนนวลนะคะเป็นมือปรับหมุนนะคะ คันนี้นะคะเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ นะหัวเกียร์เป็นหุ้มหนังนะคะแล้วก็ตกแต่งด้วยสีเงินเมทัลลิกแบบนี้ นะคะ ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะก็จะมีในส่วนของช่องวางแก้วน้ำ ตัวพนักวางแขนนะคะจะเป็นตัวยูรีเทนนะคะสามารถเปิดขึ้นมาเป็นกล่องสำหรับเก็บของได้ นะคะอุปกรณ์ต่างๆนะคะทุกอย่างนะคะใช้งานได้ปกติเลยนะคะเดี๋ยวพาไปชมในส่วนของเครื่องยนต์นะคะห้องเครื่องด้านหน้านะคะแล้วก็ส่วนของโครงสร้างด้านหน้ากัน มาชมกันต่อนะคะในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะให้ดูที่ฝากระโปรงนะเป็นฝากระโปรงเดิมๆนะคะ จากโรงงานนะตัวรีซีทต่างๆนะคะ ยังเรียงตัวกันสวยนะคะไม่ได้มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุนะฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะรอยเม็ดอาร์คนะรูต่างๆนะคะก็ยังคงกลมชัดเจนนะคะสติกเกอร์นะคะติดอยู่ในตำแหน่งเดิมครบเลยนะคะ แก้มข้างนะคะคันหน้าเดิมๆนะคะแผ่นเพจนะคะอยู่ นะคะ รอยมาร์กนะสีตามจุดต่างๆนะก็ยังอยู่ครบอยู่ชัดเจนเลยนะ ห้องเครื่องนะแห้งนะคะไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ตัวนี้นะคะคันหน้าเดิมๆเลยนะคะ ให้ดูนะคะสีมาร์กนะคะจากโรงงานนะคะก็ ยังอยู่นะคะไม่ได้ถูกดัดแปลงนะคะไม่ได้ถูกแก้ไขเครื่องและไม่ถูกเปลี่ยนเครื่องนะคะ ลูกค้าท่านใดนะที่สนใจนะสามารถเข้ามาชมนะแล้วก็ทดลองขับกันได้นะที่บริษัทเพชรยนต์นะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0888947474 นะคะอั้มเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามช่อง YouTube อั้มรถมือสองมีนบุรีไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้อ้ำต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ